ในคลิปนี้นะครับผมจะไปพ่นสีสเปรย์หน้าโรงเรียนอื่นหลอกคนที่ไล่ตีมาฆ่าแล้วใช้แบตเตอเลี่ยนโกนหัวเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะแกล้งใครได้หรือเปล่าสำหรับใครที่กำลังเบื่อประเทศ roleplay อยากหาแนวใหม่ประเทศนี้เลย HIGH SCHOOL เน้นต่อยเน้นตีเน้นความมันมีให้เลือกถึง4โรงเรียนโรงเรียนสวนกุหลาบโรงเรียนนายร้อยโรงเรียนนานาชาติโรงเรียนวัดป่าผู้เล่นใหม่ที่เข้ามามีอาวุธเริ่มต้นให้พร้อมบวกแจกยาแจกเกราะแจกรถครบมือพิเศษใช้โค้ดโมเม้นเกมวันนี้รับของเพิ่มไปอีกใครที่อยากเข้ามาเล่นเข้ามาสนุกมาเล่นกันได้นะครับที่ประเทศ HIGH SCHOOL ลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปนี้1 2 3 4ยิงอีกยิงอีกมึงอย่าให้มันลุกดิยิงซ้ำอีกหนังอึดนะมาหาอึดเนี่ย หาอึดเนี่ยฮะอย่าให้มันลุกอย่าให้มันลุก ตายยังไอสัตว์อึดจังอ่ะตายมันตายมันตาย
โกนหัวมันดูชื่อมันแล้วพิมพ์
โกนหัวก่อน
ชื่อบอสเหรอบอสกากมึงอะ
แล้วมึงดูมึงบอกเพื่อนมึงด้วย
บอสกาก
ไปเพื่อนไป กูพ่นบนนี้ได้หรอวะ
โอ้พี่ใหญ่รถก็ตึงอ่ะ
กูเด็กนายร้อย
เดี๋ยวรวม มันเยอะมันเยอะ
แต่ที่กล้ากูพ่นไว้เพื่อน
เดี๋ยวผมจะมาไหว้พระ
เฮ้ยมันมาออกไปก่อนไปก่อน
เข้าไหมอ่ะ
มันที่
พี่ใหญ่ครับพี่ใหญ่พี่ใหญ่ครับ
ไอ้สองหนุ่มหนีหน่อยได้ปะ
ได้ครับได้ครับ
ไอ้จีจัดการ
มึงยิงไว้นะยิงกดไว้ ฮะมึงอึดเหรอ
6
อึดนะ
7 8
อึดนะฮะ
เฮ้ยโหซับเป็นอะไรเลย
เอ้ยมึงหาได้อึดนะเหรอ
9 10 กูยิงตายปะเนี่ยกูยิงมันตายเพื่อน
ไอ้เหี้ยโกนหัวด้วยไอ้เหี้ยมาดิหลุดมาดิเหี้ย
บริการบาร์เบอร์นะน้อง
อันนี้มันปล้นได้ด้วยเหรอครับพี่
ไอ้นี่บริการบาร์เบอร์
มันเป็นไอ้ร้อนเลยเนี่ยไอ้ร้อน
โรงเรียนวัดไงพี่ก็จัดบวชไปหน่อยน้อง
มันไม่มีใครเห็นกูใช่ปะกูพ่นกำแพงวัดแม่งเลยเหี้ย กูพ่นกำแพงวัดแม่งเลย
ยี่นี่โคตรบาปอ่ะ
กูพ่นตรงนี้แม่งให้หมดเลยเพื่อนมึงยิงมันไว้มึงยิงมันไว้กดมันไว้กดมันไว้
มันยังไม่ยิงกูรอมันมาใกล้ๆก่อนรอมันใกล้ๆก่อน
กูพ่นแม่งเลยเหี้ย กูเด็ก
นายร้อย
นายร้อยเหี้ย
เอ้ย
เปลี่ยนสีด้วย สีขาวเลย
พูดออกมายัง
กูพ่นเต็มกำแพงไงเหี้ย
ไอ้เหี้ยนั่นมันอะไรมันตีลังกาอะไรนั่นน่ะ
ไม่รู้
<laughs> ดูมันดิ
ทำไมอะไรอะไรมันทำอะไรอ่ะ
โอ้ได้เต็มเพื่อนโอ้ได้เต็ม
กูโพสเต็มเลยอ่ะเอ้ยมันมาปะมึงดู
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มันใส่แล้วมันใส่แล้ว
โอ้ยเหี้ยใส่ต่อหน้ากูด้วยมึงยิงดิมึงยิงดิ
ใส่แล้วไอ้จี อุ้ยกูยิงไม่ทัน
มึงยิงดิมึงยิงดิมึงยิงดิไอ้เหี้ยเจอกูอึดนักแน่ เอาไอ้เหี้ยนี่นี่
เหี้ยนารูโตะอ่ะ
มึงยิงมันไว้มึงยิงไว้ไอ้เหี้ยนี่ไม่ยอมตาย <laughs>
เฮ้ยไอ้ตาย
ตายไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่มาอีกตัวเนี่ย
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ฮะมาอีกตัวเนี่ย มึงยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้
ไอ้เหี้ยนี่ปากแคบด้วยนะ
เฮ้ยมึงยิงไว้ก่อนเดี๋ยวกูโกนหัวเพื่อนก่อนเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่หัวโกนหัวซะด้วย
มึงเจอกูแน่เด็กวัดกูส่งบวชให้หมดไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงยิงดิ อย่าให้มันจะเบิกมึงจะเอาใช่ไหม มึงจะกูส่งบวชให้เลย
เอาเลยค่ะอยากบวชอยากบวช
อยากบวชอยากบวช
อยากบวชว่ะ
เราหรือนะมึงเราหรือใช่ไหมเจอกูเคี้ยน
ได้เลย ได้เลยเดี๋ยวมึงอ่านชื่อมันด้วย
เคียนให้หมดตอนพวกมึงมีน้อยแหละเจอกูเคียนเคียน
เคียน
เกินแน่ฮะมึงเกินจังวะฮัลโหล
เคียน จับ
ไม่รู้ โอ้ย อันนี้กู
อ๋อมึงกินยาดิ
ไม่จุบนี่นะ นี่นะ มึงไม่ตายสักทีวะ
ไอ้เหี้ยมันกดรัวขนาดไหนวะกูอยากรู้ว่ะไอ้สัส
ไอ้เหี้ยมันอึดมา มาต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องอุ้ยมันไม่ตายอะโหล
พี่หน้าโรงเรียนเขาตีผมไม่ตายทีเนี่ยมาช่วยตีหน่อยดิ
เฮ้ยมันบอเรียกมานี่มา เคียน เฮียมันอึดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มันสักมาหาอุดไปแล้วสัตว์ไอ้เหี้ยมันอึดจังวะ
ไอ้เหี้ยมันอึดว่ะ ไอ้สัตว์มันสักไอ้เหี้ยอะไรมาวะ
ไอ้เหี้ยมาเชกูด้านเหรอไอ้เหี้ย
นี่กูยิงตกหลังคาแม่งเลยไอ้สัตว์
เอ้ยมันเรียกเพื่อนไอ้เหี้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เขาตีผมไม่ตายทีเนี่ยเขายิงปืนแล้วก็ซ้ำผมไม่ตายทีน่ะ
เราดื้อกูว่ะมึงเอาแม่ง
แล้วหรือวะไอ้เหี้ย
หลังเลยอ่ะหลังเลยอ่ะ
หืม
ฮะ มึงปล่อยมันลุกดิปล่อยมันลุกดิเดี๋ยวมึงยิงจังหวะที่
แล้วหรือวะ
ช่วยด้วย
มันจะปีนกำแพง
ไม่ตายทีเนี่ย พี่ตายหน่อยเถอะ
เห็นไหม
แล้วท่อเหรอเด้
ฮะ
เออ
มีแต่อีโมที่ฆ่าผมได้อ่ะ
พ่อวะ เย้
เย็ดเฮ้ยเฮียนี่เปลี่ยนต่อหน้ากูไอ้
เฮ้ยเพื่อน
ไม่ตายทีพี่ล็อกไอ้เหี้ย
สัตว์ไอ้เหี้ย เอาแม่งดิไอ้เหี้ยเปลี่ยนต่อหน้ากู
ด่า
อึดจัดน้อง
กูไม่ตาย
เฮ้ยเฮ้ยโดนลุมเฮ้ย
เว้ย
เฮ้ยมันยิงกูทำเหี้ยอะไร
สวยจนกูหายใส่แล้ว
กูยิงมึง
ไอ้เหี้ยมันยิงกู
อุ้ยกูตายเลยไม้เดียวไอ้เหี้ย้
โอ ยไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้ยมึงฆ่าเพื่อนกูทำไมเฮ้ย
ไม่ตาย ก็อยากฆ่าทำไมอ่ะแล้ว
ไปชุบกูได้ไหมวะเพื่อน
ตีแล้วยิงผมไหมอ่ะ
นี่ไงล่ะไอ้
ไอ้สวย
โอ้ย
มาดิเหี้ย
มาดิ มาดิได้หมดนะได้หมดนะ
มาดิ มาดิเพื่อนกูอ่ะหลับเตยมันชุบอยู่
มันชุบใช่ไหมมันชุบใช่ไหมไอ้เหี้ย
เอ อ
ตื่นมาเล่นตื่นมาเล่นไอ้เหี้ย
มันใส่หมวกว่ะไม่เห็นหัวโล้นไว้จี้
เฮ้ยไม่ชุบไม่ชุบ เฮ้ยชุบว่ะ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 
เฮ้ย ชุบว่ะ
มึงมาดิ
เฮ้ยสวย
อุ้ย ไอ้ก้ามึงเล่นไม้เลยเล่นอะไรก็ได้
ใช่ไหม ไปเพื่อน
หนึ่งหนึ่งไปหนึ่งหนึ่งไปหนึ่งหนึ่งไม้ไป กูหนึ่งหนึ่งมีดเอง
ได้ อุ้ยโอ้โหเพื่อนไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยไอ้สัตว์
ไอ้นี่ก้าอะไรวะเนี่ย โอ้ย โอ้ยเอ้ยกูสาวอุนมูได้แล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
สวย หมดไอ้เหี้ยอีวานเก็บหมดแค่นั้นแหละ
เหี้ยกูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยไอ้สัตว์
เป็นไงพี่ล็อกอีวานกูทั้งอึดทั้งตึงไอ้เหี้ย้
เย
ไม่ได้โปรนะผมกดเกาะรัวๆนะผมไม่ได้โปรนะ
กูชอบมึงว่ะไอ้เหี้ย
กดเกาะรัวๆนะ
สวยครับน้องชายพี่
เออ
พี่รู้เปล่าเกาะผมมีประมาณ600-700ตอนนี้เหลือเท่าไหร่
เย้
มันจะโม้อะไรมึงฟังมาดิ
พี่รู้เปล่าเกาะผมมี800 ตอนนี้เกาะผมเหลือ700กว่า
เออ
ดูไอ้เหี้ยมึงจะบอกว่ามึ
เย
ไอ้เหี้ยกู
้
งจะบอกว่ามึงปั๊มไป100
กดเกาะรัวๆ
ตัวว่างั้นไอ้เหี้ย
เออเขายอมเสียได้
เย้
มึงจะโม้ว่ามึงปั๊มไป100 ตัวว่างั้น
โคตรตึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอาคืนดิงานแก้ปะล่ะมึงแก้มันปะล่ะ
งานแก้ดิเฮียกูจะไปแก้มันเนี่ยแหละ
ไอ้เหี้ย 2 2 2 2มาดิไปเบิกรถมาดิมึงดูดิมันอยู่ปะวะไอ้เหี้ยดูกราฟฟิตี้กูยังพ่นไม่หมดเลยเนี่ย กูว่ามันน่าอยู่กูพ่นต่อไหมมันไม่อยู่ปะวะ ไอ้2 ตัวบาทไม่แกมีไหนละ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ใช่เปล่าไม่ใช่ไม่ใช่เออใช่ใช่ใช่อีก2
เฮ้ยนี่
ตัวแหละ2 ตัวแหละ โอ้ยมันมามันเห็นเราบ้ามันเห็นเรามึงไป
เออมันเห็นเฮ้ยมึงลงทำไมอ่ะ
มึงไป ตรงปั๊มไปตรงปั๊มไปตรงปั๊ม เฮ้ยมันไปเล่นที่เดิมว่ะเพื่อนไปเล่นที่เดิมว่ะสนามเดิมไปสนามเดิมไปตรงเดิมไปตรงเดิมเออไอ้เหี้ย
เออไป นี่กูยิงลวงแม่งเลยสัตว์หน้าฟาดพื้น
ไปที่เดิมเราปีเข้าไปเลยไหม เอาเลยแม่งเอาแม่งเลยเอาตรงนี้แม่งเลยไอ้เหี้ย
เอาแม่งเลยตรงเนี้ยเพื่อน
มึงมาดิเอ้ยกูมาแก้แล้วเว้ย โอ้ยเหี้ยเอ้ยกูกระตุกพอดี ทีบ เอาดิมึง1-1กับมันให้ได้นะกูก็1-1กับตัวนี้ก่อนวะ
เออ
ปึ๊บ
ล่วงเพื่อนไอ้เหี้ยเนี่ย
สวยอย่าเอ้ยอีโมจึ๊ก นี่แน่
เออ
กูส่งบวชให้หมดเลยรอบนี้
มันไม่เจอเอ้ยมันไม่มีว่ะเอ้ย ไม่ใช่เอ้ยจี
โอ้ยอย่า
มึงโดน
จะกล้าจะกูเหรอ
กูโกนอยู่ไอ้เหี้ย้
โอ้ยอย่าเอ ยสัตว์เอ้ยจุ๊บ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 ไม่เลยเร่งดิ มันสนับว่ะเฮ้ยมึงตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตาย
นี่แน่ฮะ ชูบอเจอกูรอบนี้
นอนไปมึง
นี่แน่มึงเห็นกระเพหรือเปล่าดูดิกูเด็กนายร้อยเว้ยจับบวชให้หมด
<laughs>
อย่างน้อยก็ได้งานแก้วะ
แต่กูอยากแก้ไอ้เหี้ยนั่นมากกว่าไอ้เหี้ยที่มันด่ากูเนี่ย
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่คนนี้เหรอแต่ไอใส่หมวกคือเนี่ยเอ้ยมันใส่ไปใส่ชุดเอาเหี้ยใส่ต่อหน้ากูก็ได้ดิมาดิเอาดิเอาแม่งดิเอาแม่งดิเอาแม่งดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่เออเอ๊ะ เพื่อนโทษ
เดี๋ยวมันตื่นหมดแล้วมันตื่นหมดแล้วมันตื่นหมดแล้ว
ข้างหลัง
ตื่นมาทำไมล่ะตื่นมาทำไมล่ะฮะตื่นมาทำไม มึงเอาตัวนั้นดิ เอาดิเอาดิเอาดิ กูโลภแล้วกูแทง
อ้าวเหี้ยนั่นมันใส่ชุดอะไรของมัน
โลภแทง เอาดิเอาดิกูโลภ กูโลภกูแทงกูโลภกูแทงกูแทงย้ำกูแทงย้ำกูโดน2-1แล้วไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ร่วงหนึ่งเพื่อน
หัวโล้นแค้นกู หัวโล้นแค้นกู อุ้ย อีหมู สวยตายอ่ะเฮ้ยให้กูบูทให้กูบูท
สวยร่วง โอ้
ชิบหายแล้วเหลือกูคนเดียวอีกแล้วไอ้เหี้ย
เพื่อน ชิบหายละชิบหายละไอจีมันชุบเรื่อยๆเพื่อน
โอ้
เปลี่ยนเป็นไม้เพื่อนเปลี่ยนเป็นไม้เปลี่ยนเป็นไม้กู ไอ้เหี้ยจีมันโกนหัวกู
มาดิ มาดิ มาดิหนึ่งตัวไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงโกนหัวมันด้วยนะ
ได้เลยเพื่อน
<laughs> มันโกนหัวกูเพื่อน
เฮ้ยเหี้ยมันอุ้มศพหนีอุ้มศพหนีไปข้างล่างไอ้เหี้ยไม่ไหวกับกูไม่ไหวกับกู ไม่ไหวกับกูไอ้เหี้ยอุ้มศพเพื่อนหนีไอ้เหี้ย
หนีหนีหนี
ไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยกูกระตุกด้วยน่ะไอ้เหี้ย
หนี
แดกยาโชว์ไอ้เหี้ย
เย้เย้ไอ้เหี้ยนั่นเสียงโตด้วยนะ
มาดิเหี้ยวิ่งตามมาดิ
อย่างเยอะ
เฮ้ยเยโดแดกยาจะเอากับกูอ่ะเหี้ยมาดิวัดคมกับมีดกับกูมาดิเอ็งมาดิเอ็งมานี่
จีกลับโรงเรียนแล้วเพื่อน
มานี่มาเหี้ยจะเอากับกูได้ดิ มึงมาตรงนี้ไม่มีใครช่วยมึงนะกูบอกให้มึงมานี่ มานี่ มาดิ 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 หันแน่สายแทงไว้หรอมึงแทงไว้หรอเป็น assassin ไงฮะฮะ assassin ไงฮะ มาดิ มาดิ มาดิเฮียกูบอกเลยว่ามึงอยู่ตรงเนี้ยไม่มีใครช่วยมึงอ่ะเฮีย นี่แน่กูจับส่งบวชให้หมดตามมาทำไม <laughs> เพื่อนกูล้างแค้นตัวนี้มึงวะ
สวยสวย
มึงชุบอ๋อเฮียเปลี่ยนต่อหน้ากูสัตว์ เปลี่ยนต่อหน้ากูเนี่ย มึงมาทำไมตัวฟรีฮะโอ้ยเหี้ยมันเยอะกูไปละ อยู่ก็เหี้ยแล้ว
มึงด่าไว้เยอะเดี๋ยวมึงโดนแน่
สับเกียร์มาแล้วจ้า